สวัสดีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราจะพานะครับทุกท่านได้ชมนะครับโฉม D-Max ที่เราต่อออกจากอู่เรานะครับ เป็นรถยกนะฮะเป็น D-Max นะครับรถยกจาก นะครับจังหวัดชลบุรีนะฮะ วันนี้เราต่อ D-Max นะฮะไม่แตกต่างครับ D-Max กับรุ่นอื่นก็ D-Max เป็นรถที่สวยงามฮะคันหนึ่ง นะครับท่านใดสนใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฮะแล้วก็สอบถามเราได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0899029861 นะครับ อู่ต่อรถยกช่างรุ่งชัยภูมินะครับผมวันนี้ D-Max แคปนะครับมาดูเราต่อกระบะทำสีนะครับเห็นไหมฮะ เห็นเราต่อกระบะทำสีให้อย่างสวยงามครับผม นะฮะ คันนี้เป็นวิน 12นะฮะ12,000 ปอนด์นะครับอุปกรณ์ก็จะให้ นะครับครบตามนี้เลยนะครับทุกรูปทุกวิดีโอที่เราลงนะฮะจะมีอุปกรณ์ให้ท่านเห็นเสมอนะครับ ทุกคันนะครับที่เราเสร็จสมบูรณ์จะต้องทำสีทุกคันนะครับออกจากอู่เราต้องคุณภาพ นะครับ เป็นโฉม D-Max นะครับ ท่านใดสนใจให้อย่าลืมนะฮะ สอบถามเราได้นะฮะ อู่ซ่อมตัวถังและสีครับเมืองชัยภูมิอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมิครับช่างรุ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงหางให้ทุกท่านดูนะฮะ เห็นไหมครับความคุณภาพของเรานะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมนะฮะ สอบถามเราได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 089 นะครับ 9029861 นะครับ แล้วก็ถ้ายังอยากจะดูงานนะครับให้ไปดูที่ได้ที่นะฮะ Facebook นะครับช่างรุ่งหรือแอดไลน์ได้เบอร์โทรศัพท์ครับผม นะครับ Facebook ช่างรุ่งรถยกชัยภูมิ นะครับ อยากได้ อย่างนี้สักคันทำยังไงฮะอุปกรณ์หรือว่ารายละเอียดนะครับ จะจดทะเบียนยังไงนะครับสอบถามเราให้รายละเอียดอย่างดีครับผม ไม่ต้องพูดถึงครับไม่ต้อง นะครับเพราะว่าเราต่อไปค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็ลูกค้าไปก็จดทะเบียนให้ทุกคันครับผม นะครับ คันนี้ก็เป็น D-Max คันหนึ่งที่สวยงามครับผมนะครับวิดีโอก็ไม่แตกต่างกับวิดีโออื่นๆที่เราทำคลิปลงไปก็อยากให้ท่านได้รับรู้ว่าเราต่อรถอย่างคุณภาพนะครับ รถที่จะออกจากอู่เราต้องสวยงามอย่างนี้ทุกคัน นะครับทำสีตัดกระบะนะครับเก็บความเรียบร้อยนะครับ ชุดยกนะครับต้องมีสีครับผม ไม่งั้นคือไม่เสร็จงานผมโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ผู้กำลังจะติดตามขอบคุณมากครับ